จะมาดูว่า honey mushroom รอบตอนนี้เกิดอีกไหม เคยเกิดอยู่ปีหนึ่งสีเหลืองสวยมาก หลังจากนั้นปีที่แล้วก็ไม่เกิด ปีนี้ก็ไม่เกิดอีก พอมาอีกครั้งหนึ่งมาเจอ Chicken of the Wood ค่ะ สีสวยด้วยนะ สีสวยสวย โห เสียดายน้องคนที่เขาทำปรุงรสแล้วก็ทอดน่ะ เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นดูสิ โอ้โห อ่อนมาก หนักหนัก ไม่ใช่หนักน้ำฝนนะ เพราะว่าเห็ดอ่อนค่ะ โอ้โห อ่อนจัง เห็ดอ่อน เนี่ยถ้าเอาไปให้พวกต่างชาติ พวกอิตาเลียนอย่างเงี้ย เขาต้อง เขาเอาแน่นอนค่ะ โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวเถิบเข้ามา เถิบเข้ามาอีกนิดนึง ให้ดู โอ้โห โหยน่ากินจังเลย เป็นเห็ดยานะคะ นี่ ยังอ่อนอยู่ ดูสิ เนี่ย น้ำนมเขาเริ่ม เขาเริ่มหยด เห็น <laughs> เห็นแล้วก็สงสาร เพราะเห็ดสด โอ้โห อย่างคนที่เขาชอบทำพิซซ่ากินเองนะ เขาก็เอาไปทำเป็นหน้าพิซซ่านะคะ หรือไม่ก็ อืม นึกออกแล้ว เอาไปฉีกทำน้ำสปาเกตตี้ นึกออกแล้ว จะไปฉีกเป็นเส้นเล็กๆ ทำน้ำสปาเกตตี้ โห ดูความอ่อน มีดเฉือนได้เลยอะ โอ้โห นี่ สวยมาก ให้ดูข้างหลัง ดูสิ สีเหมือนขนมปลาเลยอะ นี่ สวย ใบไม้ ร่วง จะเอาไปฉีกทำ น้ำสปาเกตตี้กิน ข้างล่าง มีน้องๆถามมาว่า เอาไปทำอะไรกิน ที่เคยทำที่น้องๆเขาทำให้กินแล้วมันอร่อย ก็คือ เอาไปชุบ คือปรุงรสแล้วก็ชุบแป้งทอดค่ะ มันมันอร่อยอะ เห็นบางคนเอาไปทำน้ำพริกเหมือนน้ำพริกนรก ว่า เคยเก็บไปหลายครั้ง เคยเก็บไปสองสามครั้ง ตั้งใจจะเอาไปทำน้ำพริกนรกนั่นแหละ <laughs> แต่มันไม่มีเวลาค่ะ ดูสิว่าครั้งนี้ที่บอกจะเอาไปทำน้ำสปาเกตตี้ จะมีเวลาไหม <laughs> กลีบนี้ก็ไม่เลอะดินนะคะ นี่ไม่เลอะ โอ้โห ดูสิ เขาสด สดจนน้ำเนี่ยหยดติ๋งๆเลย นี่ เนี่ย โอ้ย หล่น ด้านนี้ นี่ จะได้ยินเสียงนก นกหัวขวาน ส่วนดังปกปกเป๊กเป๊กนั้นเป็นลูกโอ๊กหล่นนะคะ โอ้โห ดูสิ สด สดจริงๆ สวยมาก โอ้ยโอ้ย นิ่มนิ่ม มีน้ำอยู่ในนี้ด้วยนะ น้ำที่หยดจากดอก กลีบที่ตัดนะคะ กลีบบน นี่ หยดลงมา สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลีบนี้ กลีบนี้ก็อ่อนๆ สีสวยมาก นี่โดนมีดแล้ว ตัดออก นี่เลย นี่ เนี่ยต่อไป ตอนนี้ อันนี้ก็มีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนของพี่เขามาตัดไป นี่ค่ะ เขาตัดไป <laughs> อยากจะตัด ต้นนี้ ไม่ใช่ต้นนี้ ด้านนี้ ไม่ใช่ว่าด้านหลังก็มีนะ ไม่แน่นะ ด้านหลังอาจจะมี พี่เขาไปดูพี่เขาบอกไม่มี ลืม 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 ไม่น่าเชื่อ เอ๊ะ หรือหน่วยความจำเต็ม ไม่ได้ปิดโทรศัพท์นะคะเมื่อกี้ หรือไม่ได้ หรือไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทก็ไม่รู้ โอ้โห ตัดไปจนหมดกอแล้วไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทแน่ โอ้โห เสียดายมาก ย้อนกลับมาตัดใหม่ไม่ได้ด้วย เสียดายจริงๆ เสียดายจริงๆ ต้องลืมกดปุ่มสตาร์ทแน่นอนค่ะ เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้ stop นะ โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ จะต้องทำน้ำสปาเกตตี้กินให้ได้ นั่นค่ะ บรรยากาศป่า บรรยากาศป่า ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว ตอนนี้เขาจะอยู่อีกนานค่ะ คงจะยังไม่โค่น ก็จะมาดูต่อไปว่า จะมีฮันนี่มัชรูมเกิดอีกไหม Chicken of the Wood เห็ดแม่ไก่ส้ม นี่ ปีนี้ เขามาตรงที่เดิมคือตรง โพรงไม้นั่น แล้วก็ มีเพิ่มมาตรงจุดนี้ด้วย เห็นค่ะ นี่ กอสวยด้วย นี่อีกกอหนึ่ง นี่แหละค่ะ ถ้ากลีบใหญ่เขาจะประมาณนี้ ถ้ากลีบอร่อยต้องกลีบเล็กๆ แต่นี่เขากลีบใหญ่แล้ว เลยถ้ามีกอเล็กๆจะเอามาเทียบให้ดู ดูสิ กลีบใหญ่ขนาดไหนอะค่ะ ปีนี้ไลออนแมนเขามาเกิดที่ปลายขอนนะคะ เห็นครั้งแรกนู้นอยู่ต้นขอน ครั้งแรกนะเห็นนะคะสามดอก ปีต่อมาเจอสอง ปีต่อมาเจอดอกเดียว ปีนี้ก็เจอดอกเดียวค่ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ดีนะที่มาดูเขาวันนี้ ไม่งั้นแล้วเขาเน่า แต่นี่ยังไม่เน่านะคะ สีเขาเป็นแบบนี้ เป็นเห็ดที่อร่อย ยังมีอีกจุดหนึ่งไม่รู้จะเกิดวายวายวาย นี่ค่ะ โอ้ ไลออนเมนแผงคอสิงโต พี่เขาจะพยายาม ตัดเห็ดกอนั้นนะคะ มันมันเป็นหนามกุหลาบ อ่าใบไม้บัง มองไม่เห็นเห็น สีเทาๆนั่นนะคะ น่ะ อยู่ปลายมีดพี่เขา นั่นคือเห็น ที่สุดพี่เขา ตัดได้ หนามกุหลาบทั้งนั้น โอ้โห โอ้โหกอใหญ่มาก โอ้โห โอ้
โอ้ย
กอใหญ่จริงๆ หวานมากนะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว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 พี่จะช่วยจับอันนี้ให้จับเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
เกี่ยวเสื้อ
อ่ะ จับกิ่งนี้ เดี๋ยวก่อนพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะดีดใส่พี่ เดี๋ยวก่อน โอเคอ่ะอ่ะ พอแล้วโอเคค่ะได้ได้ ว้าวกอใหญ่ เนื้อนี่ขาวอ่ะ ว้าว โอ้โหเนื้อขาวจั๊วะเลย เนี่ยค่ะดูดิ โอ้ ต่อไป
โอ้ย
น้ำกุหลาบทั้งนั้นนะคะนั่นน่ะ เฮ้ย
มันต้องขาด เพราะมันเอาลำบาก
โอ้เสียดาย งัด งัดโคนให้ด้วยค่ะ โอ้โห
เอาถุงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ะ นั่นค่ะที่ติดโอ้ยที่ติดกับโคนไม้ อันขาวๆเนี่ยค่ะ เนี่ย น่ะน่ะอยู่หลังมือพี่น่ะ กินยังกินได้ ที่อยู่เง่าอยู่ตรงฐานไม้อ่ะ พี่มองไม่เห็น
ไม่เอาแล้วมันลำบาก
นั่นแหละค่ะนั่นแหละ โอ้โหเนื้อยังขาว ดูดิ ไม่เก็บได้ไงสวยมากค่ะ
โอ้มันแตก
แตกเลย
โอเค
อยู่ในดงกุหลาบเนี่ยค่ะ